สวัสดีครับวันนี้น้องภูมินะครับมาเล่นรถแม็คโครพี่ไนตรัสครับเอาแล้วแม็คโครเดี๋ยวจกหัวพี่ไนตรัสแล้วนะ เอา น้องภูมิก็นั่งรถแม็คโครนะครับแต่พี่ไนตรัสนี่รถสามล้อนะครับอ้าวฝนตกแล้วครับ เอาไงเนี่ยอดเล่นเลยเอาละครับ ตอนนี้ ฝนตกเอากินข้าวก่อนกินข้าวก่อน เอาฝนตกไปแล้วครับโอ้โหฝนตกก็เลยต้องย้ายเข้ามาในร่มนะครับตอนนี้ แม็คโครก็เข้ามาในร่มแล้วนะครับโอ้โห โอ้โหเอาลงลงยิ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 งโอ้โห เอาครับของเล่นเยอะตอนนี้รถแม็คโครไม่เอาแล้วครับ แล้วพี่ไนตรัสก็จะไปหาของมาให้อีกครับ โอ้โหเจอตัวอะไรเนี่ย ไดโนเสาร์มีเสียง อ่าให้มันหันหัวดีๆหน่อยสิ ผมอยากนั่งสามล้อบ้างครับ เอาผมอยากนั่งสามล้อบ้างเอาลองนั่งดิ โอ้ย เอาผมเต้นเพลงอะไรลูกอ่านั่งลงเอาพี่เดือดออกก่อนพี่เดือดออก เจ็บไข่ไปแล้ววะ เอาเฮ้ยนั่นไง ต่อเป็นหรือเปล่า อ่ะ